สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆในเพจผ่าตัดเส้นฟอกไต by หมอท็อปกับYouTube Doctor Top Channel นะครับก็วันนี้ครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับก็อากาศโดยรวมเนี่ยผมว่าเข้าหน้าหนาวชัดเจนแล้วนะครับก็ บรรยากาศดีมากเลยอันนี้ผมเพิ่งไปออกกำลังกายเสร็จมานะครับเดินไปสักหมื่นกว่าก้าวนะครับก็ รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับก็ระมัดระวังเรื่องของอากาศเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มนะครับเพราะว่ามีคำถามมาว่าเนี่ยทาน ketogenic diet นะครับแล้วก็ทำ intermittent fasting เนี่ยควรจะดื่มน้ำอะไรที่จะได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดควรจะดื่มน้ำอะไรเพื่อให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดนะครับควรจะดื่มน้ำช่วงไหนให้ได้ผลดีที่สุดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับอันดับแรกครับน้ำที่ผมแนะนำเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงทำ intermittent fasting ก็คือน้ำเปล่านี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่น้ำเปล่านะครับน้ำด่างน้ำไม่ด่างไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกันเลยนะครับคือท่านสามารถเลือกดื่มได้ตามที่ท่านชอบนะครับผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าน้ำด่างดีหรือไม่ดีผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าน้ำแร่ดีหรือไม่ดีนะครับเพียงขอให้เป็นน้ำสะอาดน้ำเปล่าน้ำบริสุทธิ์นะครับจะอุ่นจะร้อนจะเย็นจะน้ำธรรมดาไม่มีปัญหาแต่คีย์สำคัญคือ ท่านจะต้อง ดื่มเฉลี่ยทั้งวัน ไม่ใช่ว่าดื่มรวดเดียวอย่างเงี้ยหมดอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีดื่มทีนึงก็ครึ่งนึงสัก200 ซีซีอย่างเงี้ยครับแล้วดื่มเฉลี่ยกันไปทั้งวันนะครับจนกว่าที่เราจะเข้านอนเนี่ยนะครับรวมๆกันทั้งวันเนี่ยประมาณสัก 2-3 ลิตรถ้าผมแนะนำเลยนะครับใครทาน ketogenic diet ท่านต้องดื่มน้ำให้เกิน3ลิตรต่อวันไม่งั้นท่านจะมีภาวะคีโตฟลูแน่นอนนะครับท่านมีแน่นอนนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังเอายาพิษที่ชื่อว่าน้ำตาลออกไป ซึ่งเขาจะดึงน้ำออกจากร่างกายเราไปด้วยและปัญหาก็คือว่าร่างกายเราจะเกิดภาวะที่เรียกว่า dehydration ก็ทำให้น้ำในร่างกายเราลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดื่มน้ำเข้าไปท่านไม่ต้องกลัวบวมน้ำและอ้วนนะครับผมบอกให้ครับการบวมน้ำและอ้วนเกิดจากการที่ท่านทานน้ำตาลเยอะทานแป้งเยอะแล้วกินน้ำเยอะอย่างนี้จะบวมนะครับแต่นะครับถ้าท่านนะครับทานแป้งน้อยทานน้ำตาลน้อยทาน ketogenic diet ทำ IF ทาน low carb แล้วกินน้ำเยอะๆระบบเผาผลาญท่านเนี่ยเหมือนกับแบบเร่งเครื่องคูณ2เลยครับท่านจะทั้งตัวไม่บวมและจะผอมเร็วอย่างที่ท่านคาดไม่ถึง คราวนี้บางคนบอกว่าเอ้ยมีน้ำอย่างอื่นกินได้ไหมเนี่ยตอนทำ intermittent fasting บอกมีเยอะแยะครับมีเยอะแยะมากๆนะครับเช่นอันนี้กาแฟดำนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไม่ต้องยี่ห้อนี้นะฮะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นกาแฟดำนะครับจะเป็น cold brew ก็ได้หรือจะเป็นธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นชงก็ได้นะครับแต่ไม่ใส่ครีมเทียมไม่ใส่น้ำตาลไม่ 3 in 1 นะครับกาแฟดำได้เลยกินได้ทั้งวันนะครับ แต่หลังบ่าย 3ไม่เอานะเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับแล้วก็มีชา นะครับชานะครับจะชายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับจะเป็นชาเขียวชาดำชาอะไรก็ได้เป็นชาร้อนชาเย็นแต่ไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลอย่างนี้โอเคหรืออาจจะเป็นชาเขียวมัทฉะแบบผงก็ได้นะครับสามารถที่จะชงเองได้แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับ พวกกลุ่มพวกนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ท่านทานในช่วงทำ intermittent fasting นะครับหรืออาจจะเป็น apple cider vinegar ก็ได้ซึ่งน้ำพวกนี้ครับจะทำให้ท่านเนี่ยไม่หิวนะครับรวมทั้งยังกระตุ้นระบบเผาผลาญของท่านให้ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญในการเริ่มทาน ketogenic diet นะครับทานน้ำให้เพียงพอย้ำนะครับทานน้ำให้เพียงพอนะครับเพราะว่าถ้าท่านทานน้ำไม่เพียงพอผมบอกเลยว่าเสร็จแน่ๆแล้วก็ล้มเลิกไปหลายคนแทนที่จะได้ประโยชน์จากมันแบบสูงสุดผอมเร็วสุดๆ10โล20โลเป็นเรื่องกระจอกมากสำหรับ ketogenic diet แต่ผมอยากให้ท่านได้มันมาพร้อมสุขภาพที่ดีและท่านสามารถทำได้ยั่งยืนตลอดชีวิตนั่นเองครับโอเคครับไปลุยกันครับแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนะครับสู้ๆนะครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ Healthy Ketogenic Diet for New Life นะครับคลาสเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทานคีโตเจนิกให้สุขภาพดีตลอดชีวิตรวมทั้งหุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถพิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินส่งรายละเอียดไปให้นะครับใต้โพสต์นี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านไหนนะครับบอกว่าทานคีโตเจนิกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่น่ะมีอย่างอื่นไหมเพื่อที่จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้แล้วก็มีสุขภาพดีด้วยผมบอกมีครับนั่นก็คือคลาสเรียน Metabolic Flexibility ปรับระบบเผาผลาญของท่านให้ยืดหยุ่นครับซึ่งเราจะเริ่มเรียนกัน1ธันวาคมนี้นะครับคือเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดแล้วก็ผมทำใหม่ล่าสุดหมดเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอาจจะลดน้ำหนักได้ช้ากว่าคีโตเจนิกนิดหน่อยนะครับแต่เรื่องของสุขภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำจริงๆครับสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับและไตเสื่อมถ้าเกิดไตเสื่อมไม่มากนะครับผมก็แนะนำคลาสนี้เช่นกันนะครับเช่นค่าไตเนี่ยสูงกว่า 50% ก็สามารถที่จะเรียนคลาสนี้ได้รวมทั้งจะทำให้ค่าไตของท่านเนี่ยน่าจะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีภาวะความอ้วนนะครับหรือเสี่ยงไตวายเรื้อรังในอนาคตนั้นลดลงนั่นเองครับโอเคครับถ้าเกิดใครสนใจพิมพ์สนใจไว้ข้างใต้นี้แล้วก็ไปลุยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย